โอเคครับ วันนี้เราก็จะมา วันเมื่อวานเราเรียนเรื่องเปลี่ยนสายพานใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เราถอดมาตรงนี้เราเรียกว่าอะไร ถ้าเราเรียกทั้งชุดเนี่ยเราเรียกว่าผู้เล่
หลัง
หลังครับผู้เล่หลังนะครับ ทีนี้ผู้เล่หลังเนี่ยถอดมาเราทำอะไรได้บ้างนะครับอ่าอันดับแรกก่อนเราจะเห็นโอ้ยน็อตตัวใหญ่เลยเนี่ยเห็นน็อตตัวนี้นะ
อืม ครับ
ถ้าถ้าเราเป็นเอาเป็นผมแล้วกัน ผมเป็นครูช่างยนต์ เป็นครูช่างยนต์นะ ผมเดินหาทั้งโรงเรียนเลยฮะ ไม่เจอประแจที่จะถอดตัวนี้ จริงๆ หาทั้งช็อปเลยนะ ทั้งเครื่องยนต์แก๊สโซลีนเครื่องยนต์ดีเซล ไม่มีครับ เพราะว่าของเรามันมากสุดก็น่าจะประมาณสามหก สามสี่ แต่เบอร์นี้คือเบอร์สามสิบเก้า สี่สิบเอ็ด เออนี่เบอร์สามเก้านะครับ เบอร์สามเก้า ผมก็ผมก็ต้องไปซื้อมาเพิ่มเติมคำถามว่าไอ้เบอร์สามเก้าสี่เอ็ดนี่มันมันวงการอะไรวะ ผมก็สงสัยมันทำมาเพื่ออะไรวะ
อืม
อ๋อจริงๆมันก็คือ ประแจที่ใช้สำหรับบล็อกที่ใช้สำหรับ ที่ถอดเครื่องซักผ้านั่นแหละ
อ๋ออืม
เครื่องซักผ้าที่ตรงแกนกลาง ก็ไปซื้อมาครับพอซื้อมาปั๊บก็ถอด ทีนี้ถ้าเราถอดออกเลยเนี่ย มันดีดนะ ก็เลยต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ตัวนี้ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะ ไม่มี มีแต่ในหนังสือ หมายถึงมีแต่ในหนังสือไง ทีนี้ก็เลยให้เด็ก ไปทำมา เนี่ยเขาก็ทำมาพร้อมตัวนี้เห็นไหม เมื่อสิบหกปีที่แล้วนะ ตัวนี้ก็คือถอดโช้ค อ่าอันนี้ก็ ถอดชุดนี้ ปัจจุบันก็มีขายแล้วครับ ปัจจุบันมีขายแล้วไม่กี่บาทแล้ว ครับ มีขายแล้ว ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะ เลือกได้น็อตเนี้ยเลื่อนได้ว่าเป็น Honda Yamaha Suzuki นะครับจากนั้นเวลาใช้เราก็จะ เอาเจ้าตัวเนี้ยใส่เข้าไป โดยโดยดูตรงนี้นะเวลาหมุนนี่รูกลมเนี้ยนะ ให้ตรงกับน็อต ใส่เข้าไปเล็งให้อาจารย์ เข้าแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะหมุนตัวนี้ออกมา จริงๆเราไม่ได้ไปบีบอะไรครับบีบคือไม่ให้มัน เป็นไงครับไม่ให้เวลาเราคลายน็อตออกมาแล้วมันดีด แต่จริงๆไอ้เรื่องการดีดอ่ะไม่ใช่ไม่
ยกขึ้นนิดนึงโตโต้ยกขึ้นนิดนึง
เข้าไหม
ยกขึ้นนิดนึง
อ่า พอหนีบไว้ไม่ต้องหนีบแรงครับหนีบแค่ไม่ต้องการให้มันเด้งนะครับเพื่อเราจะคลายน็อตตัวนี้ ถ้าเราไม่บีบไว้เวลาเราคลายปั๊บเดี๋ยวมันจะเกลียวมันจะรูด นะครับจะกินนะครับจากนั้นเราก็ใช้ประแจนี้คลายไม่ต้องใช้แรงเยอะครับ เพราะมันเกลียวมันตื้นๆนะครับถอดออกมา ข้อแนะนำนะครับผมซื้อเบอร์สี่สิบเอ็ด ไม่ได้ซื้อเบอร์สามสิบเก้า ถามว่าทำไมก็เพราะว่า ผมซื้อเบอร์สี่สิบเอ็ดถอดสามสิบเก้าได้แต่ผมซื้อเบอร์สามสิบเก้าถอดสี่สิบเอ็ดไม่ได้
ซื้อเผื่อ
เออเพราะว่ามันไม่ได้ออกแรงได้เยอะนะครับแต่ถ้าเราซื้อได้ก็เอาทั้งสองทีนี้สังเกตเวลาถอดมาเห็นไหมหลายคนไม่สังเกต ตรงนี้จะมีด้านคม กับด้านมนนะครับอ่าผมเอาด้านคมขึ้นขึ้นบน ก็คือมาทางนี้ ทางนี้นะครับวางไว้ แล้วผมก็คลายออกอ่าสปริงก็จะเริ่มดีดออก นะสปริงก็จะเริ่มดีดออก อ่าปึ้ง ออก อ่าออกละ ออกแล้วผมก็ตั้งเลย
อ๋อสปริงตัวนี้
อ่า
สปริงใหญ่
อ่า โอเคนะนี่ถอดออกแล้ว อ่า อ่า ถอดออกมาอ่า สิ่งที่หลายคนจะพลาดกันก็คือเนี่ยเวลาถอดออกมาปั๊บเนี่ย ชุดสปริงเนี่ยครับ สปริงมันมีด้านบนด้านล่างนะฮะ นี่ด้านบนด้านล่างนะครับ อ่า ดูความถี่เห็นไหมสปริงมันอาจจะไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ ความถี่ตรงเนี้ย หรือความเร็วเนี้ยงั้นดีที่สุดเราควรจะต้อง mark ไว้ อันนี้อยู่บน เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยบนผมมีสีน้ำเงินอยู่ โอเคนะครับล่างไม่มี ก็จำไว้แต่รถของใครก็ของมันนะอ่า อันไหนคันนะผมก็เรียงไว้เนี่ย อ่าก็เดี๋ยวตัวนี้ ก็วางไว้ วางไว้ก่อนตัวนี้อ่าทีนี้ผมก็จะมาถอดตัวนี้อ่าไอตัวนี้มันคืออะไร อ่ามันคล้ายๆผ้าเบรกเลยเห็นไหม
ปีกนก
อ่าอันนี้คือฝักเบรก หรือฝักคลัตช์ อ่าเวลาใช้ใช้ไปเนี่ยตรงนี้จะสึก อ่าเพราะไอตัวเนี้ยเวลาเราเหวี่ยงเหวี่ยงใช่ไหมครับ ไอฝักเนี้ยจะกางออก อ่ากางออกกางออกมาจับตัวนี้ เมื่อจับตัวนี้ปั๊บ ไอกระโหลกตรงนี้แหละ ฝาครอบคูเล่หลังเนี่ย มันจะหมุนตาม พอหมุนตามปั๊บข้างในจะมีร่องสปายเห็นไหม ไอ้สปายนี่ถึงไปขับเพลาล้อ เพื่อเข้าไปขับเฟือง อัตราทดอีกทีหนึ่ง ก็ถึงจะสั่งให้ล้อหมุน นะครับโอเคเนาะอ่านี่ช่างมันก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้เราจะถอดมาเปลี่ยนนี่ได้ไงสมมติถ้ามันสึกหมด นะครับ เราก็จะเปลี่ยนอย่างนี้ครับอ่าโดยใช้ไขควงดูนะครับรูปนี้มาใกล้ๆ อ่าใช้ไขควงแหย่ไปในตรงนี้อ่ามือบังไว้นิดนึงแล้วบิด อ่าออกแล้ว บิด ออกแล้ว บิด ออกแล้ว สังเกตเหมือนกันเวลาลูบนะครับที่หลายคนไม่รู้นะครับเวลาลูบด้านคมต้องอยู่ด้านบน โอเคนะครับอ่า จากนั้นเราก็แงะออก อ่า เสร็จแล้วอ่า จุดที่จะผิดอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้สปริงเห็นไหม สปริงจะมี ขาสั้นขายาว ขาสั้น ขายาว ขาสั้นขายาวบางคนใส่ไม่ได้ดู ขาสั้นใกล้กับสลักเห็นไหมขาสั้นใกล้สลักขาสั้นใกล้สลักเห็นไหม เดี๋ยวนะงั้นบางคนไม่รู้เรื่อง ใส่ขายาวไปใกล้สลัก มีผลรถออกตัวไม่ดี หรือเร่งแล้วรอบไม่ขึ้นอะไรเงี้ยหรือออกช้านะครับวิธีแกะก็คือแกะ แกะอย่างนี้ครับ แกะด้านที่เป็นสลักเนี่ยง่ายกว่า นะถ้างัดงัดทางนี้ยาก งัดตรงด้านสลักเนี่ยง่ายกว่าเพราะมันสั้น เดี๋ยวนะ แกะตรงนี้ก่อนก็ได้ ออกแล้วเราก็ ดึงออก อันนี้เราเรียกว่าฝักสามก้อน โอเคไหมครับ เคลียร์นะได้นะ เคลียร์นะครับอ่าเดินไปดูเหล็กแหลมมีไหมเหล็กแหลม
แหลมธรรมดา
อ่า อ่า โอเคนะครับ ได้ไหมนี่ได้ไหมอ่า ทีนี้เวลาเราจะเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยนไอ้ฝักฝักคัดตรงเนี้ยฝักก้อนเนี้ย อ่าหรือถ้าเราไม่เปลี่ยนหมายถึงฝักยังดีอยู่เราก็เอากระดาษทรายมาขัดเหมือนขัดผ้าเบรกอ่ะ ขัด ให้มันคราบน้ำมันอะไรเนี้ย มันออก โอเคไหมครับ อ่าอย่าลืมนะครับตรงนี้มันจะติดมาด้วยระวังนี่หมุดนี่เห็นไหมหมุดนี้ นะหมุดนี้ นะครับอ่า อันนี้หมุดหายไหมเนี่ย อ่าหมุดหายไปต่อนี้ไม่หายนะครับหมุด อ่าเวลาเราเปลี่ยนเราก็จะเปลี่ยน ฝักเนี่ยครับก้อนฝักนี่แหละ อ่าเขาอาจจะมีหมุดมาด้วยนะครับ เวลาถอดมาเราก็กระดาษทรายลูบตรงนี้หน่อย แล้วจะมีป้ายหน่อยบางๆ เพื่อมันเกิดการหล่อลื่น เอาถือกล้องดีๆหน่อย อ่าจากนั้นเวลาเราจะเปลี่ยนนะสมมติเราซื้อมาแล้วเราก็เปลี่ยนเราก็ใส่ไปเลย ใส่อย่างนี้ เสียบเข้าไป ใส่สลักนี้ ขยับเข้าไป ใส่นี้ ขยับเข้าไป อ่า จากนั้นเราจะใส่สปริงยังไง ไม่ยากเลยครับ เครื่องมือพิเศษ เหล็กแหลม
เล็กแล่ม
แหย่เข้าไปอย่างนี้ แล้วแหย่รู นี่นะครับ ดูช้าๆนะ แหย่ไปในนี้ แล้วแหย่ไปในรู อ่า ยัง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 ดื้อยังดื้อนะครับ อย่ามือเข้าไปนะครับ อ่า อาจารย์ก็ อ่า ดื้อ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 อาจารย์ฝืนธรรมชาติอยู่นะ เพราะอาจารย์ ทำฝั่งตรงข้ามอยู่ อ่า ได้ละ โอเคไหม เทคนิคนี้มันก็ ถามว่าเราเคยได้เรียนมาไหม ไม่ได้เรียนนะครับ แต่ถามว่ามันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากตอนเราเรียนสมัยก่อนอะ ตอนผมเรียนช่างยนต์อะ มันก็ต้องใช้สปริงแบบเนี้ยกับ การทำแม่ปั๊มเบรก เบรกรถอะ เราจะได้เทคนิคนั้นมา เห็นไหม การเป็นช่างมันก็จะได้เทคนิคจากการทำอย่างหนึ่งมาใช้อีกอย่างหนึ่ง เห็นไหม ใส่เข้าไป ต้องอันตรายหน่อยนิดนึง พอดีเหล็กแหลมนี่มัน ตะขอมันเกี่ยว อ่า แค่นั้นเอง ครับ ก็ กระตุ้นให้มันเข้าที่เข้าทาง จากนั้นเราก็จับตัวนี้ใส่ อ่ะทีนี้ตัวนี้ก็คือด้านคมอยู่บนด้วยนะ เนี่ย ถ้าเราลูบดีๆเนี่ย ด้านคมจะอยู่บน ก็ใส่เข้าไป กดจนมันเห็นร่องนะครับ เอาค้อนในรถมาหน่อยลูก ค้อนในรถ นี่ก็จะเปลี่ยนชุดคลัตช์ได้แล้วนะครับ เพราะเราใช้ใช้ไปเนี่ยมันจะสึกหรอ เอามาก็ได้มานะครับ เราก็เคาะให้มันเข้าที่หน่อย อ่าจากนั้นเราก็ใช้ แหวน E ตัวเนี้ย ทำเหมือนงานอะไรครับ งานใส่กิ๊บล็อกโซ่ครับ ก็ใช้เห็นนะมันก็ใช้ความรู้เดิมๆที่เราเคยทำงานงานโน้นงานนี้มา อ่า อ่า
นี่คือด้านเรียบขึ้น
ด้านคม
มันคมขึ้น
ด้านคมขึ้นบน ทำไมด้านคมขึ้นบนครับเพราะว่าด้านคมกับด้านมนเนี่ย คุณนึกง่ายๆอย่างนี้เหมือนเราขี่รถอ่ะแล้วเราถือแผ่นแผ่นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแล้วกัน ถ้าเราเอาแผ่นตรงๆมันจะต้านลมมาก
ด้านลม
แต่ถ้าเราเอาลู่
มันจะไม่ตั้น
ๆมันจะพื้นที่พื้นที่ที่จะรับลมมันน้อยกว่า งั้นไอ้ตรงเนี้ยแรงที่จะทำให้มันหลุดคือทางไหน มันจะหลุดทางไหนกิ๊บนี้จะหลุดทางไหน กิ๊บนี้จะหลุดไปทางบนนี้มันจะหลุดไปข้างล่างไม่ได้หรอกเพราะมันอยู่ข้างล่างมันต้องหลุดล่างบนใช่ไหม
ข้างข้างขึ้นครับผม ครับ
ใช่
พอหลุดล่างบนปั๊บแสดงว่าแรงที่จะทำอ่ะมันจะทำจากข้างล่างขึ้นมา ดันขึ้นมาดูนะ
ครับ ดันขึ้นมา
งั้นถ้าเกิดว่าเราเอาด้านด้านแบน หรือด้านคมอ่ะ
ข้างล่าง ข้างล่างด้านคมอยู่ล่าง
พื้นที่หน้าตัดมันก็จะเยอะกว่า
เอาออกยาก
ออกง่ายดิมันรับแรงเต็มๆอ่ะเหมือนเราถือฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นเต็มๆอ่ะอ่าแต่ถ้าเราด้านลู่ลมมันก็จะรับแรงน้อยกว่าอ่า
อ๋อ ครับ
เล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าเราเป็นช่างก็ควรจะรู้ไว้
ครับ
อ่าประมาณนั้นนะหลายๆคนก็ไม่รู้ แต่ถามว่าบางคนบอกว่าเอ้ยผมใส่มาตั้งแต่ผมยังไม่อาจารย์ยังไม่สอนหนังสือเลยซ้ำไปมันไม่เห็นเคยหลุดก็ก็ไม่ว่ากันนะก็เอาตามที่คุณสบายใจ แต่ว่าในฐานะผมเป็นครูสอนถ้าอะไรที่มันเป็นเล็กๆน้อยๆมันเป็นประโยชน์ก็เอาไปทำดูไม่ได้เสียหายหรอกนะครับคือลองทำดู เหมือนบางคนบอกกิ๊บล็อกโซ่เอ้ยผมก็ใส่เนี่ยแหละป้ายปิดป้ายเปิดไม่เคยสนใจหรอกผมใส่ไปเถอะมันไม่
ไม่หลุด
แล้วก็ไม่ว่ากัน นะครับ เอานิ้วไปบังกล้องว่านะอืม
ไม่ครับ
อ่าโอเคนะ อ่ะจากนั้นเราก็ประกอบต่อไปแต่ทีนี้ผมให้ดูตัวนี้ก่อน แล้วตัวนี้อาจารย์ผมจะถอดยังไงในกรณีที่มันบิดมันเบี้ยวอะไรเงี้ยอ่ะก็ถอดได้ครับ อ่า ใช้ไขควงจริงๆต้องใช้ไขควงสองอันนะครับ
งัดกันงัด
อ่างัดขึ้น ดึงออก
อ๋อที่มันหมุนอยู่
อ่าเห็นไหมที่มันบิดเพราะมันเป็นร่องอย่างนี้ ถ้าเกิดมันเป็นร่องนะแล้วมันเป็นสึกลงไปอย่างนี้สึกเว้าไปมันไม่เป็นเส้นตรงอ่ะอ่ามันเป็นเว้าไปเนี่ยแสดงว่ามันสึกหรอมากแล้ว
อ่าแล้วทำไมมันยาก
อ่า งั้นเราก็ต้องบิดนี่เห็นไหมแล้วเราก็ค่อยเขี่ยนี่ออกมา อ่าของจริงจะต้องมีจระบีอยู่นะครับซึ่งจระบีตรงนี้สำคัญเลยนะครับว่า เราอยู่ๆไปเอาจระบีที่เรามีอยู่ในร้านเราไม่ได้นะครับ ต้องเอาจระบีพิเศษของมันนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราใช้จระบี ธรรมดาเนี่ยใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็หลุดหมด อ่า งั้น วิธีของช่างเขาคืออะไรครับ เขาก็จะเอาจระบีเก่าที่อยู่ในนี้เก็บไว้
โอ้ ใช่ไหม
<laughs> นะครับแล้วก็ประกอบเข้าไป
จริง
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าให้ดีที่สุดก็คืออะไรครับ
ซื้อใหม่มาถอดครับ
อ่าซื้อใหม่
ครับ
นะครับซื้อจาระบีมาเฉพาะมันอ่าเราก็ถอดตัวนี้ออกมา ได้แล้ว เปลี่ยนตัวนี้ก็ซื้อทั้งชุดนะซื้อตัวนี้ทั้งชุดนะครับ แต่ถ้าถ้าข้างในมีปัญหาเช่นมีเสียงดัง คือลูกปืนตัวนี้เห็นไหม อ่าลูกปืนตัวนี้ กับลูกปืนตัวนอกนี้ ตัวไหนเห็นไหม เข้าไปดูนะกล้องเข้าไปดูนะอ่าข้างในนี้ ความยากง่ายของการถอดลูกปืนนี้คือ ลูกปืนตัวแรกเนี่ย ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ไปหาลูกบล็อกสมมติหาลูกบล็อก อย่างนี้ มาวางไว้ ลูกบล็อกนะมาวางไว้ วางไว้ แล้วก็ใช้เหล็กเป็นไงครับ แทงลงไปแล้วก็ตอก เห็นไหม มันก็ออกแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะอาจารย์แล้วมันแตกยับมามันก็พังดิพังไม่ดิเพราะเราถอดมามันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว อันนี้เราเรียกว่าลูกปืนเข็ม อ่าข้างในจะเป็นเป็นแนวเข็มไม่ได้เป็นลูกบอลกลมๆเหมือนที่เราคุ้นเคย ถอดมาก็ซื้อเปลี่ยนพอเปลี่ยนแล้วทำไงอาจารย์ตอนใส่เข้าไปทำไง จับปากกาแล้วบีบเข้าไปใช้ปากกาอัดบีบเข้าไป เข้าใจยัง อ่าค่อยๆบีบเข้าไปมันก็เข้าไปแทนที่ โอเคนะ ทีนี้ไอ้ลูกปืนตัวเนี้ย เอาออกไง ก็ไม่ยากดิอาจารย์ก็นี่ไงก็ตอกไงใช่ไหม เนี่ยต้องใช้ใช้เหล็กสองนะ ตอกปึ้งปึ้งออกไปใช่ไหมไม่ออก
มันกลับทางไหมครับ
ไม่ใช่ ทางไม่ได้ดิมันตัน ที่ไม่ออกเพราะตรงกลางเนี่ย
อ๋อ
จะมีกิ๊บอยู่
อ๋อมีคลิปด้วย
กิ๊บล็อกไปหยิบครีมปากแหลมมา ครีมสีน้ำเงินอ่ะอืม อ่า ซึ่ง พอเราถอด ลูกปืนนี้ออกใช่ไหมครับ เราต้องใช้ครีมปากแหลมเนี่ยครับ ไปบีบกิ๊บล็อกเนี้ยออกมา ก่อน แล้วถึงจะต่อตัวนี้ออกไปได้ โอเคไหมครับอ่าประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวตอนถอดลูกปืนเนี่ยเดี๋ยวไว้โอกาสต่อไป นะครับ อันนี้อาจารย์ก็จะให้คุณซ้อมพวกนี้ก่อนอ่าเวลาซ้อมคุณก็ ใส่เข้าไป อ่า แล้วก็ใส่จระบีแต่นี่ผมไม่ซ้อมนะ แล้วก็ใส่หมุนเข้าไป อ่าใส่เข้ายัง ใส่ยากจัง สวยยากครับ อืม ก็ โอ้ดื้อจัง หืม ผิดอะไร
ปวดนะ
อ่า
ยี่สิบนาที
หืม มันคับแน่นจัง เออทำไมเข้าไม่ได้เลย อ่ะเอาตรงกลางๆหน่อย อ๋อผิดรู อืม อืม ผิดรูนะผิดรูอ่า อ่า อ่ะ ตกมาซะอีก ใส่เข้าไป ถ้าผิดรูมันก็จะใส่ไม่เข้านะครับ อ่า ใส่แล้วปั๊บมันก็จะบิดลงมาอย่างนี้อ่าจากนั้นเราก็จะ เอาตัวนี้ใส่ลงไปเนาะ อ่า อ่า อันนี้ไม่ต้อง ทีนี้เราขี้เกียจละ เอาน็อตใส่เลย ขี้เกียจใช้เครื่องมือละอ่า ขันเข้าไป อ่า พออยู่พออ่าโอเคนะครับ เอาประแจขันหน่อย อ่าทำไมอาจารย์ทำให้ดูแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องมือไง เราก็เรียกเพื่อนมาช่วย เข้าใจไหมไอ้เมียมาหน่อยดิอ่า แล้วถ้าเกิดเมียเราไม่อยู่อีกอะ อ่าส้นตีนนะส้นตีน เอาเรื่องจริงนะ
ครับใช้
ส้นตีนเหยียบ
เก็บ เก็บข้างหนึ่งแล้วก็มือกดข้างหนึ่ง
ก่อนช่วย
เหยียบเลย
กดสองข้างเลย
อ่าบางคนโคตรเสียวนั่นอีกถ้ามันแข็งอีก